สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาให้เขียนชิ้นงานที่มีวงกลมหลายๆวงหน่อยนะครับ แล้วก็มีการ extrude หลายๆ ครั้ง นะครับ รูปนี้เนี่ยจะต้องวางแผนในการวาดรูปให้ดีๆนะครับ ก็คือต้องกำหนดจุดกำเนิดขึ้นมาก่อนนะครับ ว่าอยู่ที่ไหน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมวางแผนมาแล้วนะครับ ก็คือจุดกำเนิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่เมาส์ผมชี้อยู่นี่นะครับ แล้วก็ถ้ามาปรากฏอยู่ที่ภาพทางด้านขวาก็คือตรงนี้ ดังนั้นพอเราเขียนรูปนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้อง extrude เต็มๆก่อน นะครับสองครั้งนะครับ extrude ยังไงครับ ก็คือ extrude ไอตัว กลมๆเนี่ยนะครับ วงกลมเนี่ย extrude ลงมาด้านล่างก่อนนะครับ สิบห้า นะครับ ส่วนไอชิ้นบนเนี่ยก็คือวาดรูปนี้นะครับ เต็มๆเนี่ยวาดรูปนี้เต็มๆ แล้วก็ extrude แล้วก็ใช้ mid plane นะครับ พอวางแผนได้แบบนี้แล้วเนี่ยที่เหลือมันก็จะเป็นไงครับ ตัดเนื้อทิ้งอย่างเดียวก็ สองสาม stroke ก็จบนะครับ ก็ stroke แรกก็ก็ดอกนี้ หนึ่ง ดอกนะครับเนี่ยจากตามเมาส์ของผมเนี่ยนะครับ แล้วก็เจาะรูตรงนี้อีกหนึ่ง stroke จริงๆไม่ต้องเจาะก็ได้ครับ ก็คือวาดรูปตรงนี้แล้วเจาะไปเลยก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้หนึ่ง stroke แล้วก็แล้วก็รูข้างล่างอีกหนึ่ง stroke อย่างนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเนื่องจากเรา extrude สองครั้งมามาชนกันนะครับ เพราะนั้นก็คือต้องเขียนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยแล้วค่อย extrude ตัดทิ้งตรงนี้ นะครับ ขนาดตรงนี้ เดี๋ยวค่อยๆดูนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูตรงนี้อันแรกสุดเนี่ยวงกลม วงกลมอันนี้นะครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบแปด นะครับจำได้นะครับ ลงมา สิบห้า เอาเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า new part นะครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบแปด ลงไปข้างล่าง สิบห้า มิลนะครับ มาที่ extruded both base นะครับ เลือก top plane นะครับ วาดวงกลม นะครับ วาดวงกลม อ่า escape ไปก่อน แล้วก็บอกขนาดนะครับ ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็คือ สามสิบแปด นะครับ สามสิบแปด โอเคนะครับ แล้วก็ exit sketch ได้เลยนะครับ แล้วก็กลับทิศทางนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้มันไปอยู่ข้างล่างนะครับ กลับทิศทางก่อนนะครับ แล้วก็ สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ สิบห้ามิลลิเมตร โอเค ก็ได้ ส่วนแรกมาแล้วนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่สองนะครับ ก็คือเราจะวาดรูปนี้นะครับ แล้วก็มีรูด้วยนะครับ แล้วก็แล้วก็ extrude นะครับ ก็คือใช้ หกสิบสอง นะครับ แล้วก็ใช้ mid plane นะครับ ก็คือดูตำแหน่งนิดนึงว่าอะไรอยู่ตรงไหน นะครับ ก็คือโอ้โห สูงขึ้นมา สี่สิบเจ็ด ก็แสดงว่าตรงนี้มันสูงขึ้นไปอีกเท่าไหร่ครับ อีก อีก สามสิบสอง นะครับ ตรงนี้สูงขึ้นไป สามสิบสอง นะครับ แล้วก็สร้างรูปเป็นอะไรครับ เป็นเป็นวงกลมเนี่ยนะครับ รัศมี สิบเก้า อีกอันนึงเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบสอง เนี่ยก็ก็จำจำได้นะครับ ก็คือสูงขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ย สูงขึ้นมา สามสิบสอง นะครับ ความกว้างตรงนี้ สามสิบแปด นะครับ โอเค สามสิบแปด ก็เท่ากับเท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลางของของตัวข้างล่างที่เรา extrude เอาไว้นะครับ อ่ะ มาต่อกันเลยนะครับ ปิดรูปไปก่อนนะครับ ครั้งนี้ผมต้องการที่จะ extrude นะครับ อ่ะ ครั้งนี้ อ่ะ โอเค ครั้งนี้ ครั้งนี้มันไม่ขึ้น ไม่ขึ้น front plane อะไรมาให้นะครับ ก็ปิดไปก่อน เลือกก่อนแล้วกันนะครับ เลือก right plane ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเราก็มา extruded both base นะครับ ครั้งนี้มันรู้แล้วนะครับว่าเรากำลังจะเขียนรูปบนบนระนาบด้านขวาตรงนี้นะครับ ขอรูปที่ทำงานง่ายๆนะครับ ก็คือดูรูปทางด้านขวานะครับ ตรงนี้จำได้ไหมว่าเราต้องการจะทำอะไร เราก็เเขียนเส้นก่อนนะครับ เขียนเส้นก่อนนะครับ ผมไม่ต้องเขียนเส้นก็ได้ เขียนวงกลมก่อนก็ได้นะครับ วงกลมนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็มันก็จะมีguideline นำไปแล้วนะครับ ก็คืออยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน escape แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะครับ เพื่อความชัวร์คุณก็กดเนี่ยจุดศูนย์กลางตรงนี้ แล้วก็มากดที่ไอจุดกำเนิดตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกว่ามันมันอยู่ในแนวดิ่งตรงกันนะครับ vertical นะครับ ตรงนี้มันอยู่ตรงกัน โอเค แล้วก็บอกระยะนะครับ เมื่อสักครู่นี้คำนวณไว้แล้ว สามสิบสอง นะครับ ก็คือจุดนี้กับจุดกำเนิดเนี่ยนะครับ ห่างกัน สามสิบสอง นะครับ สามสิบสอง โอเค ถัดมาเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้ สิบสอง นะครับ สิบสอง เอาล่ะ พอได้ตรงนี้แล้วก็สบายแล้วครับ หลังจากได้วงกลมวงนี้แล้วนะครับ เราทำยังไงต่อครับ ผมเขียนเส้นไว้ก่อนนะครับ เขียนเส้นไว้ก่อน ก็คือเส้นเนี่ยผมลากจากตรงนี้นะครับ มุมนี้มาที่มุมนี้นะครับ แล้วก็ลากให้มันสูงๆเอาไว้ก่อนนะครับ กด escape ก่อน แล้วก็ลากอีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกเส้นหนึ่งอ่ะตรงนี้อ่ะ ลากไป โอเค escape นะครับ แล้วผมก็วาดวงกลมครับ ใช้จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วก็เป็นไงครับ ให้มันมาสัมผัสเส้นนี้เลยนะครับ โอเค มันก็ดำเลยนะครับ เพราะพอสั่งสัมผัสตรงนี้เนี่ยมันมันมันเปลี่ยนอีกไม่ได้แล้ว เสร็จปุ๊บก็ trim นะครับ ทีนี้การ trim เนี่ยก็คือ trim to เอ่อ closest นะครับ ตรงนี้ถ้ามันสัมผัสกันมันจะต้องตัดแค่ครึ่งวงนะครับ สัมผัสกันปุ๊บอ่าตัดครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ อย่างนี้แล้วก็ตัดตรงนี้ทิ้ง ตัดตรงนี้ทิ้ง โอเค เรียบร้อยนะครับอ่ามาดู exit sketch แล้วเป็นยังไงต่อครับ exit sketch แล้วอ่ามาดูภาพเป็นสามมิตินะครับ ดูภาพเป็นสามมิติแบบนี้เห็นไหมครับ ก็จะออกมาเป็น สิบห้า ก็เราใส่เลขอะไรครับ หกสิบสอง ไว้ก่อน หกสิบสอง แล้วก็ใช้เงื่อนไขอะไรครับ mid plane นะครับ mid plane เป็นแบบนี้ โอเค ตอนนี้ก็ได้ส่วนด้านบนออกมาแล้วนะครับ โอเค ทีนี้มาดูนะครับว่าไถเนื้อทิ้งเนี่ยขนาดเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยกว้าง สิบ ตรงนี้ก็กว้าง สิบ แสดงว่าข้างในมันจะต้องเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ สี่สิบสอง นะครับ เหลือ สี่สิบสอง เราก็จัดแจงนะครับ จัดแจงทำยังไงครับ เหลือ สี่สิบสอง มีความหนาเท่าไหร่ครับ ความหนาอีก สิบสอง ถูกไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมเขียนรูปสี่เหลี่ยมที่มันจะสูงขึ้นมาจากฐานฐานข้างล่างเนี่ยสิบสอง นะครับ ห่างนี้ สิบ นะครับ โอเค สบายนะครับ อ่ะ ไปต่อเลยนะครับ เราก็คลิกคลิก plane นี้ก็ได้นะ เออคลิกคลิกผิวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นไงครับ เอ่อ ใช้ extruded cut นะครับ โอเค ทีนี้เพื่อความง่ายก็มาดูภาพด้านหน้าครับ มาดูภาพด้านหน้านะครับ เราสามารถเขียนรูปสี่เหลี่ยมที่มันเกินขึ้นไปได้นะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องอยู่บนระนาบนี้นะครับ เนี่ยอย่างผมมาข้างบนเนี่ยมันก็เกินแล้วนะครับ มันก็เกินแล้ว มันเขียนได้นะครับ คือมันมองเป็นแผ่นที่แผ่ขยายไปได้ไม่สิ้นสุดนะครับ คุณเขียนเกินก็ได้นะครับ ตรงนี้พอโอเคไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าทุกเส้นเป็นเป็นยกเว้นด้านบนนะ เป็นสีน้ำเงินหรือด้านบนเนี่ยเป็นสีดำไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่อยู่เขาเรียกอะไรอยู่กับตรงกับขอบที่บนสุดนะครับ ตรงนี้ก็บอกขนาดนะครับ ระยะตรงนี้ สิบสอง ถูกไหมครับ สิบสอง โอเค ระยะตรงนี้ สิบ นะครับ สิบ ตรงนี้อีก สิบ โอเค ทุกคนเป็นสีดำหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ exit sketch ได้นะครับ แล้วก็ไปดูนะครับว่าเราจะตัดยังไงนะครับ ตัดยังไงดีครับ ก็ไม่ blind ครับ ไม่ blind เอา through all ดีกว่าครับ through all นะครับ ก็ตัดหมดนะครับ อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ ก็จะเริ่มเห็นแล้วก็จะได้รูปทรงแล้วนะครับ เหลืออีกอย่างเดียวนะครับ ก็คือเจาะรูตรงนี้ อ่ะ ทีนี้ดูรูด้านบนตรงนี้เป็นไงครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบ โอเค สบายเลยครับ มาคลิกที่ผิวนี้นะครับ ผิวบนนะครับ แล้วก็ extruded cut นะครับ ขอภาพด้านบนครับ เขียนวงกลม เส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบ ครับ เขียนวงกลมก่อน ปึ๊บ escape ไปก่อน แล้วก็บอกขนาดครับ ยี่สิบ นะ ยี่สิบ ยี่สิบ เห็นไหมเป็นเส้นสีดำแล้ว โอเค แล้วก็ exit sketch นะครับ แล้วก็ขอภาพสามมิติไว้ก่อนนะครับ อ่า ก็ through all เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ อ่า ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ สำหรับรูปทรงนี้ก็ zoom to fit แล้วก็ปรับมุมมองเป็น isometric ก็ได้นะครับ แบบนี้ โอเค ก็จะเห็นว่าเป็นยังไงครับ ได้รูปทรงตามที่เราต้องการแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วน dimension เอาไว้ที่หลังนะครับ ที่จะมาเขียนเป็นภาพฉายนี่เอาไว้ครั้งหลังๆหน่อยนะครับ ตอนนี้เราเขียนรูปที่ต้องการได้แล้วนะครับ เป็นสามมิตินะครับ